สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้พบกับคุณครูกชพรรณอมแย้มนะคะ วิชาวิทยาการคำนวณค่ะ หน่วยที่ 2 เรื่องการเขียนโปรแกรมและตรวจหาข้อผิดพลาด ตัวชี้วัดว 4.2 ป 2/2 การเขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ และตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้ นักเรียนสามารถตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้ถูกต้อง กิจกรรม Unit Test 2 ตอนที่ 2 ให้ปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้ เปิดหนังสือหน้า 48 คำสั่ง ข้อที่ 1 ช่วยผึ้งตรวจสอบการทำงานของชุดคำสั่ง ทีละคำสั่ง ว่าผึ้งจะบินชนต้นไม้ในกล่องคำสั่งใดบ้าง โดยขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมที่เป็นผลลัพธ์ของแต่ละคำสั่ง และให้สังเกตเกมผึ้ง และนำข้อมูลไปตอบคำถามด้วยนะคะ กิจกรรมข้อที่ 1 เมื่อเรียกใช้งาน ตัวอย่างเช่นคำสั่ง e ชนต้นไม้หรือไม่ คำตอบคือ ไม่ชนต้นไม้ ก็ให้เขียนเครื่องหมายถูก นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ลงมือทำงานได้แล้วค่ะ กิจกรรม Unit Test 2 ตอนที่ 2 ปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้ หนังสือหน้าที่ 49 คำสั่ง ข้อที่ 2 แก้ไขชุดคำสั่งเดิมในข้อที่ 1 ที่มีบางคำสั่งเกิดข้อผิดพลาดทำให้ผึ้งบินชนต้นไม้ โดยเขียนชุดคำสั่งที่ถูกต้องลงในช่องว่างของชุดคำสั่งใหม่ค่ะ นักเรียนลงมือทำงานได้แล้วค่ะ ให้นักเรียนลงมือทำงานได้เลยนะคะ วิธีการตอบคำถามกิจกรรม Unit Test 2 ตอนที่ 2 ข้อที่ 1 หนังสือหน้าที่ 48 เมื่อเรียกใช้งาน คำสั่งที่ 1 คำสั่ง e ไม่ชนต้นไม้ คำสั่งที่ 2 คำสั่ง s ชนต้นไม้ คำสั่งที่ 3 คำสั่ง e ไม่ชนต้นไม้ คำสั่งที่ 4 คำสั่ง e ชนต้นไม้ คำสั่งที่ 5 คำสั่ง n ไม่ชนต้นไม้ คำสั่งที่ 6 คำสั่ง e ชนต้นไม้ คำสั่งที่ 7 คำสั่ง e ไม่ชนต้นไม้ วิธีการตอบคำถามกิจกรรม Unit Test 2 ตอนที่ 2 ข้อที่ 2 หนังสือหน้าที่ 49 แก้ไขชุดคำสั่งเดิมในข้อ 1 ที่มีบางคำสั่งเกิดข้อผิดพลาดทำให้ผึ้งบินชนต้นไม้ โดยเขียนชุดคำสั่งใหม่ ในช่องว่างที่กำหนดให้ค่ะ คำตอบ คำสั่ง S คำสั่งที่ 2 ทำให้ผึ้งบินชนต้นไม้ แก้ไขเป็นคำสั่ง e คำสั่ง e คำสั่งที่ 4 ทำให้ผึ้งบินชนต้นไม้ แก้ไขเป็นคำสั่ง n คำสั่ง e คำสั่งที่ 6 ทำให้ผึ้งบินชนต้นไม้ แก้ไขเป็นคำสั่ง s นักเรียนทำถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ